คนนะ
Yeah.
너 잘한다고 얘기했어.
I'ma take care of Kimchi, bro. You big bro. You big homie.
พี่ไม่น้องเว้ย
Yeah, yeah, I take, I'm take care of your big homie.
알았어. 어네지한테 한번 전화해볼 게.
Yo, what up, Sprite? We here?
อ๋อ
Bye. What up, man?
It's crazy, huh?
เหลือ
My wrist is crazy, huh? And I'm the crazy, huh? Fucking your lady, huh? Wagwan, my boy.
Yo, my boy.
Wagwan.
More one. What?
Wagwan.
What one?
Yeah, it's a bomber clock, my youth. It's the man came in with the big thing. You already know. Big thing, big watch, big diamond. Diamond from dirt.
มีไฟแช็กบัว
สวัสดีครับ
มีครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะปล่อย เอ็ม วี ต่อนะครับ แต่ฝากไปฟังกันด้วยนะครับ เพลง Want It Take It ที่ผมทำกับ V Miley นะครับผม เป็นหนึ่งในเพลงในอัลบั้มของ Painkiller นะครับผม นะฮะทริปนี้ที่ผมอยู่กับกิมจิก็เป็นทริปที่ผมให้กิมจิมาเที่ยวมาถ่าย เอ็ม วี แล้วก็จ้างตากล้องเป็นเพื่อนของกิมจินะครับซิลลี่เยลโล่ It's the camera cameraman
No.
Silly Yellow. Yeah.
สาวๆคนไหนทักไปได้นะครับ
아,뭐 멤버 가.
Yeah, I tell them like I book you and Kimchi for the M V and the trip. Yeah.
สาวๆทักไปหาตากล้องเร็ว
Yeah, ตากล้องหล่อมาก
ตากล้องหล่อมาก
ตากล้องหล่อมาก I tell them like the cameraman so handsome.
<laughs>
Silly Yellow.
ของข้า
I'm gonna put the tag here <laughs> for the girl. มันได้ไหมวะ
ได้ดิ
อ้าวของผมมันไม่ได้อะ
ไม่มึงเขียนไปเฉยๆอะแต่มันกดเข้าไปไม่ได้หรอกคนมันแคปเอาไปหาเอง
Yellow have W.
Hmm?
Have W.
Oh no no, just one L.
For the girl.
Oh.
Thank you, bro.
นี่นะครับ ไอ จี ของตากล้องของผม สุดหล่อของผม Come follow him.
Mm, yeah, yeah, that's right. Oh.
Shout out Perfect Peace Man ขอบคุณพี่คิมมากนะครับ จากแต่ก่อนผมเป็นเด็กที่ดูเวลาไม่เป็น ตอนนี้ทำให้ผมได้รู้แล้วว่าเวลาตอนนี้มันกี่โมงแล้ว Yes go Fuck talk about
Man, the people who mix master, that they keep the tempo different with the rapper ปะ
oh Like tempo what?
Maybe like the K-pop
จังหวะเหรอ
ใช่ K-pop engineer คิดแบบต้องมาช้าปะ I say it's like late หน่อยแต่แบบ I don't know. Fuck.
Late, what do you mean? Like you, when you're rapping เหรอ
Yeah, it's like not on the beat ไง
อ๋อ maybe bro แบบผู้ใหญ่ทำให้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ของ
They order some shit.
K-pop engineer bro.
Yeah, I think it's kind of old. Yeah yeah sure sure wait, like they แบบ on another แบบ
คิด
the vibe เออ yeah, so his tempo and his heartbeat แม่ง
ใช่
different shit from us.
Slow.
ผมทำงานหนักก็เพื่อนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ผมเป็นเด็กที่ดูเวลาไม่เป็นแต่ตอนนี้ I know what time is it right now.
ตอนนี้ตีหนึ่ง
Okay.
It's my watch นะ I ให้ยืมนะ เป็นเป็น
Yeah, Kimchi boss for me.
ของกูแต่ให้ยืมเว้ย
Yo, let's plan about one day เว้ย
Okay, sound good. Yo.
Some girl go follow Kimchi, bro.
มา follow และ D M D M me man.
That's my big brother.
ผมไม่มีแฟน
Silly yellow too.
ซิเลียโลไม่มี แฟน
Where's my finger?
Let's turn up. Thai four M V for you. Me, I take like two. เดือนนี้จะ crazy man.
Yeah ผมถ่าย สี่ เอ็ม วี ครับผม
มา
ให้ตากล้องกิมจิถ่ายให้ แล้วก็กิมจิก็ถ่ายของตัวเองสอง
มา ใช่
เอ็ม วี
มาบุรีรัมย์อ๋อ
ลำ ไม่ได้ไปครับผมแต่ลาวเดี๋ยวผมพากิมจิไปด้วยนะครับ Laos I bring Lil Kimchi there. See you Laos.
Yeah, let's go, let's go.
How much, bro, for the watch? <laughs> แปดแสนครับผม
โอ้สักนี้แม่งโคตรเท่
โคตรเจ็บโคตรเจ็บแปดแสนครับ for the watch นาฬิกา Cartier ครับ Cartier De Santos. Yeah, I think this the the series name Cartier De Santos นะครับ Bust down size X L extra large maybe.
V V S หนึ่ง เจอกันนะครับที่ลาวแล้วก็หลายๆจังหวัดเลยเดือนนี้มีศาลายาด้วยนะครับ ชาวศาลายานะครับอย่าลืมมาเจอกันนะครับ ผมกับกิมจิเคยอยู่ที่ศาลายานะแต่ก่อน แต่เราจะได้ไปเล่นที่ศาลายาแล้ว
ใช่
Let's fucking do
ตอนตอนไม่มีตังค์อยู่ที่ศาลายาเว้ย
yeah when we ain't got shit we in ศาลายา
แม่ง ตอนนั้นแม่งซื้อผักกะเพราหนึ่งจานแบบกินสองคนเลย
กิมจิ went to college every day กิมจิไปเรียนทุกวันเลยครับแต่ก่อนอยู่ศาลายา
ใช่
ชาวศาลายาแวะมาเจอกันได้นะครับผม
เมาไปเรียน
Yep. Yo, Nado, my brother.
What's up, man? I'm in Thailand. It's lit. เอ้ยทุกคนมาเกาหลีเปล่า มีใครอยากมาเกาหลีไหม ไปกินกิมจิ
โอ้อีทอยู่คนเดียวเลย
<laughs> เจ ยืมไฟไฟแช็กหน่อย ยืมเหรออ๋อ
Bro, that's just trolling, bro.
แต่อยู่ไม่อยู่นี่ไง ยืมได้ไง รอกินกินสิง episode สองเคยวะ
What?
ได้รวมผลงานกับโฟแปงไหมครับ
Tonight.
For sure โฟแปง so hard. I gotta I gotta chill, yeah.
Yeah. Shout out for Bang นะครับ
Yo man, we gonna we gonna ถ่าย vlog ด้วยแบบเยอะๆเลย
Yeah เดี๋ยวมี vlog มานะครับ vlog one mil that you guys waiting.
Yeah, let's go, man.
คนที่รอ vlog one mil นะครับ Oh, some girls say จีบครับ
มาเลย อยู่พร้อมยัง
<laughs> Ready to fuck? If you're ready to fuck, it's up and it's stuck. <laughs> โอเคครับ เจอกันครับทุกคน เจอกันได้ที่ลาว ศาลายา แล้วก็โชว์ต่างๆ มากมาย เจอผมได้กิมจิ around Bangkok. See y'all, man.
Bye bye, everybody. นอนดีๆนะ you feel me? And and be be humble เว้ยต้องเพื่ออะไรวะ humble
ใจเย็นๆ แบบเขาเรียกอะไรวะ
ไม่ไม่ใช่ใจเย็นๆเว้ย humble ต้องแบบ stay thankful
เออแบบ
มีความความ
เจียมตัว
ขอบคุณเว้ย
เออ ขอบคุณเจียมตัว Yeah, stay humble,
and and stay happy, man.
stay safe and dangerous.
ตอนอยู่ที่เกาหลีแม่งโคตรคิดถึงไทยเว้ย You Thailand so nice ไง
Yo, look at this, bro. Like, when we talking serious, people get out way.
Y'all gotta
When we talking shit, people come watch this shit.
ไม่ได้ไปไปเย็ดไงเย็ดสาว <laughs> Fuck that shit.
See you ครับ Bye bye.
See you later.
จัดเลย